คิดว่าหายไปไหนแฟนบอล Manchester United สุดงงวินาทีหนึ่งแข้งดังอย่างวาลเวกฮอตไม่เข้าไปเฮกับเพื่อนตอนแรกก่อนได้คำตอบในอีกไม่กี่วินาทีต่อมา คิดว่าหายไปไหนแฟนบอลปีศาจแดง Manchester United ทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษรายหนึ่งสุดงงวินาทีหนึ่งแข้งดังอย่างวาลเวกฮอตดาวยิงชาวเนเธอร์แลนด์ไม่เข้าไปเฮกับเพื่อนตอนแรกที่ชนะจุดโทษนกนางนวล Brighton and Hove Albion 7-6 เสมอในเวลา 120 นาที 0-0 ก่อนได้คำตอบในอีกไม่กี่วินาทีต่อมา จังหวะที่ทางวิกเตอร์ลินเดเลอร์สังหารจุดโทษเข้าประตูไปนั่นหมายความว่าทีมของเอริกเทนฮากเทนเนอร์ชาวเนเธอร์แลนด์กรุยทางสู่รอบชิงชนะเลิศ FA Cup 2022-23 ได้สำเร็จ โดยจะเข้าไปพบกับทีมคู่ปรับร่วมเมืองอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายนนี้ 21 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย นั่นทำให้บรรดานักเตะและทีมงานสตาฟโค้ชต่างกรูกันเข้าไปร่วมแสดงความดีใจแต่ทว่าวาลเวกฮอตดันวิ่งฉีกหนีไปอีกฝั่ง ซึ่งตอนแรกสร้างความงุนงงให้กับใครหลายคน แต่ทว่าเมื่อกล้องแพนไปจะเห็นว่าตัวเขาเข้าไปแหกปากตะโกนสะใจกับแฟนบอลของทีมบนอัฒจันทร์ที่อยู่อีกฝั่ง ก่อนวิ่งกลับมาร่วมยินดีกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่น